สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ อาหารตามสั่งเลยจ้า ตามสั่งต้องมาสั่งอยู่ร้านเลยจ้า สั่งอยู่ที่อื่นก็ได้จ้ะ โทรศัพท์มาจ้า ส่ง ไม่ได้ไปส่งนะจ้ะ มารับเองจ้า รับเอง สั่งมาเลย จะกินอีหยัง มีจ้ะ มีลาบก็มี มีลาบหมู ลาบไก่เด้อจ้ะ มีผัดกะเพราหมู กะเพราไก่ กะเพราปลาหมึก มีทุกอย่างจ้ะ ตามใจคนจะกินจ้ะ จะอยากกินผัดไทย ผัดซีอิ๊ว ผัดขี้เมา ข้าวผัด มีต้มยำ มีก๋วยเตี๋ยวจ้ะ มีมีทุกอย่าง จะกินอะไร มีผัดผักก็มีจ้ะ ตามใจ ตามใจชอบจ้า มีทุกอย่าง มีแกงแดง แกงเขียวหวาน มีแกงมัสมั่น มีแกงไก่ อยากจะกิน มีทอด มีทอดหมู มีทอดไก่ มีข้าวราดแกงจ้า ได้ทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้อง